นี่เราจะมาเล่นสนามเลโก้ตอนนี้เราก็จะจะทำพิซซ่านะครับ
ครับ อยู่ในขั้นตอนไหนครับตอนนี้
ตอนนี้ก็นั่งรอ
นั่งรอ
น้องเราทำอะไรครับ อืม น้องเราทำอะไรลูกทำพิซซ่า
แม่ทำด้วยได้ไหม
ช่วยช่วยกันทำ
ให้แม่ทำด้วย
แป้งดำๆให้มันตบตบช่วยกันดิ
สรุปใครทำเนี่ย
อ่าให้มันดำๆให้มันดำดำดำดูแล้วดูไหมใส่นี่ยัง ได้ มันใส่ไปข้างๆนะ พิซซ่าเป็นรูปอะไร
แม่ล้างมือยัง
ล้างแล้ว ให้มันใหญ่ๆพี่เรียนขยายขยาย ขยายไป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  เย่อ่ะช่วยกันด้วยนะคะ ช่วยยืดนะ ดูดูพี่นะ
ทาซอสเหรอครับ
เราต้องใช้ก้นช้อนอย่างนี้นะคะ
อืม
ขอบนิดนึง ให้ทั่วๆเลย มันจะรอดไหมเนี่ย อืม เรียกตรงนี้พี่ ไม่ให้ขูดนะครับ เอาตูดมา หยิบซีฟู้ดใส่ก่อนเนาะ อ่ะพี่ดินใส่เลยพี่ดินอยากเอาไหนใส่ตรงไหนใส่เลย ของเล่นสะดวกเลยขยายขยาย เอ้ย
สองมือก็ได้ลูกสองมือก็ได้
ตรงไหนว่างเอากุ้งวาง
วางสวยๆหน่อย
อะไรดีโอ๊ยไปกันเลยเนาะ อันนี้ใส่เลย ใส่ใส่ใส่ ใส่ทั่วๆลูก
ใส่ ใส่ทั่วๆอ้วนชีสควันอะ
เดี๋ยวขอใบเสร็จหน่อยนะคะ
ใบเสร็จครับพี่
หยิบหยิบใส่ทั่วๆดิน
ยกจานเลย
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ค่อยมาเอากัน
เดี๋ยวหน้าตาสิ
ไหนดูหน้าตาสิ
น้องดินได้ทาตา อันนี้เสร็จแล้วล้างมือได้เลย ไปล้างมือกัน อืม
ล้างมือ
เบาๆนะคะ
เล่นรถกู
เล่นรถขุดหนึ่งรอบค่ะขุดเล่นค่ะให้เลยค่ะ พี่เอ๊ะ ถอดชุดออก
ถอดผ้ากันเปื้อน
โอ้ยหยิบให้หน่อย
แม่เขาคือออกแล้ว ถ้า ถ้าพิซซ่าเสร็จถ้าเขาเรียกเดี๋ยวพี่จะไปเก็บพิซซ่าเอาไปนะ
ไปไหนครับ ไปไหนครับพี่ ระหว่างรอพิซซ่าอบน้องดินก็จะมาขุดดินเล่นกันตรงนี้ ไหนสาธิตหน่อย มือขวาไว้ทำอะไรครับมือขวา อุ้ย มือขวาไว้ขูด มือซ้ายตักเครื่องขึ้นพี่ดินเบาๆสิ พี่ดินขุดรุนแรง นั่นนั่นนั่น หัวทิ่มแล้ว
ตอนอยู่ก็
ฮะ
นี่ ตอนหยุดทำอย่างนี้
เหรอ ใช่เหรอ ไม่ใช่
นี่ ตอนหยุด
เขาไปขายส้มตำตรงไหน ตรงนู้นเหรอ พี่ดินเบาๆ
เดี๋ยวป๊าป๊าจะพาไปกิน กินให้เดี๋ยว
ไปจ้า ไปกินกัน ฝีมือน้องดิน
เรียนไปกินกันลูก เรียนครับ ไปกินกันก่อนเร็วลูก
พี่ดินมัมมัม
โอ้ยยังมือ
ร้อน ไปล้างมือก่อน
ไปล้างมือก่อนครับจริงๆ
ไป
ไป
ว้า
มา
ว
อยากเอาตรงไหนยกมา
อ้าวแล้วไม่เอาน้ำมาให้เผื่อกู
พี่ดิน
ใส่
โอ้โห
ทางขึ้นก็คือตรงนี้
ใช่ โอ้ สูงไหมเนี่ย พี่ดินไม่กลัวเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห โอ้เจ๋งมาก ฟิว
อะไรเนี่ย
ไม่ค่อยดีเลยใช่ไหม
ดูนะดูนะ
ครับ
พี่ไม่กลัวนะ
ครับ
มันจะผ่านไปตรงนี้
โอ้โห
นะ
เป็นไรนะคันหัวเนี่ย เป็นลิงเปล่า โอ้โห
ตรงนี้ก็ได้นะ
ครับ
ไหนบอกบอก爸爸过来，小雪过来，小朋友，小朋友过来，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 小雪过来。啊！
ระวังมือ
来跑一跑。อะไร
มามา
อะไร
มามา
อะไรนะ
เพื่อน น้อง น้องจะปีนไหม ปีนแข่งแข่งกับพี่ดินไหม
ยิ้มเมื่อยมือไปนั่งตรงนั้นดีไหม
ไม่ดีหรอกนั่งตรงนี้แหละ ดินสรุปมันเป็นตัวอะไรครับ
ไดโนเสาร์ มันตายแล้ว
ไดโนเสาร์ ทำไมถึงตาย
เพราะว่ามันกินคน
กินคนเข้าไปมันก็เลยตาย
เพราะว่ามันเป็นเลือดเลยนี่เลือดเต็มตัว
อ่า <laughs> เลือดเต็มตัว
และมีสีดำเกาะด้วย
อ๋อทำแล้วสีดำคืออะไร
สีดำมันก็คือ
อืม
แผลนั่นเอง
อ๋อ
ทำไมถึงเป็นแผล
เอาก็ตายไง
มันตายแล้วอ่ะ สีแดงเป็นเลือดนะแม่ สีดำเป็นแผล
โดนอะไรมาถึงเป็นแผล
เพราะว่าเขากัดคัน
กัดกัน
ตัวเนี้ยมันกัด
ตัวไหน
กับ
อ๋อ
ตัวนี้กับตัวนี้
ปะมังกรปาปิกอนกับเอ่อ
หมา
น้องหมาเนี่ยนะ อ๋อ ไดโนเสาร์ก็เลยแพ้เลย
ตาย
<clears throat> ตายเลย
แล้วผู้คนนี้ก็เป็นคนกิน ไดโนเสาร์
อ๋อ
เลอะเลย
ไม่เป็นไร
ตรงนู้นอ่ะ
เลอะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้างมือ มันล้างออกง่ายใช่ไหมอ่ะ
ยินอยากมา ทุกวันเลย
อ่าแม่ <laughs> แม่ได้ยินแล้วใช่ไหม
ได้ยินไหม
อืมแม่
ได้ไหม
ได้
ได้ยินไหมแม่ ยินอยากไปมาทุกวันเลยอ่ะ
บอกป๋าด้วยป๋าได้ยิน
ได้ไหมแม่ มาเล่นปูนปัตเตอร์ ได้ไหม
บอกป๋านี่
นะแม่
บอกป๋านี่ ไหนเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
ไหนโชว์ผลงานซิ ไหนมังกรของน้องเดน
โกทำบ้าง
ได้เลย
โกเอาตัวไหน
ตัวนี้
อันนี้กินเอาไว้ไหนดี
เอาไปตากแดด
รอให้มันแห้งตรงนี้ก่อนดีกว่า
ได้ได้ได้
ยินเลือกตัวนี้ไว้ก่อน
โอเค
โกระบายสีเอาสีไหนก็ตามนั้น
ได้ ตามอะไร
ตามจินตนาการเลยเราจะถ่ายให้มาสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่
โอเค Let's go
เลโก้นะครับ
ใช่ป่าวะ
วันนี้เราก็จะระบายสีกันนะครับตอนนี้เราก็จะระบายสีกันแล้วนะครับ
ตอนนี้โกเป็นน้องหมานะครับแต่ว่าจะลงสีพื้น
ป่า น้องกิ๊กก็ระบายสีนี่ครับ
อธิบายด้วยว่าระบายเป็นอะไร
เป็นเลือดนะครับอันนี้ก็เป็นแผล
เป็นตัวไดโนเสาร์ ใช่ไหม
นี่แน่
ไปเล่นขาถ่ายรอเลย เดี๋ยวเสร็จแล้วจะเรียกนะ ไปสิ
อังโก
ครับ เดี๋ยว
ยินตั้งให้แล้ว
โอเค เดี๋ยวโกจะถ่ายเอง
โกเดี๋ยวนี้ช่วย
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
มาเดี๋ยวนี้ช่วย
โกอยากระบายเองอ่ะ
เดี๋ยวนี้เอามือระบายด้วย
ระบายของตัวเองไปเลย แต่ว่าเดี๋ยวสี
อ้า
โอ้โอ้โอ้ดินเกือบตก
ดีนะที่ปูนปัตเตอร์ไม่
อืม ดูอะไรอ่ะลูก อันนี้ผลงานของเรานะ ดิ้นมองอะไรอ่ะ
อย่าเอาไปให้เราโก
ครับ
โอ้
โอ้ เสร็จแล้วเหรอ มาระวังเปื้อน ค่อยๆถือ แล้วก็ช่วย โอ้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  โกโก ฝากฝากฝาก
จะแล้วโกแล้ว
ไปไหนอ่ะ
เล่นไง
โอเค ไป
นะโก
ไป
โอ้ยเปียกให้โกเนี่ย
ไหนอ่ะ
โกก็ต้องเล่นด้วยสิ
มันก็รู้แล้วนะ เนี่ย
เล่นด้วยสิ
เล่นอยู่
เล่นสิ
ก็นี่ไง เนี่ย
โอ๊ยทำเป็นภูเขา นี่ไงขุดดินสิเนี่ย
โอ้ บังคับจังเลย เดี๋ยวไปขุดดินก่อนนะ แค่นี้นะ บ๊ายบาย โอ้ไปเลยครับเรือ โอ้โห ออกเรือไปไหนครับ <laughs> โอ้โห
ต้อง
เย่ โอ้โห ใช้แรงเยอะมาก เหนื่อยแล้วเหรอ ไม่ถึงเส้นชัยแล้ว
เรือตามมาข้างหลังทับไม่ทันหรอก
ไม่ทันหรอกอ๋อปลาฉลามมางับงับงับเลย
ฝั่งนู้นไม่มีปลาฉลามไปดีกว่า
ไป
หรือเราจะตกดำน้ำ
ดินเขาหนีเราไปแล้วอ่ะกลับบ้านกันหมดแล้วอ่ะไปเถอะ
แม่รอแป๊บนึง
ดินกำลังพายเรือไป รอแป๊บนึง โอ้ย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 
ไปฟังมา
ไป ไปกัน ถึงแล้วไป
ตรงนี้ไม่มีปลาฉลามรีบลงลูก
ลงเลยกระโดดโอ้โหวิ่งเลยวิ่งเลยบุ้ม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 